ครับผมมาแจกแบบลายเซ็นนะครับ หลายลายเซ็นด้วยกันนะครับ มาเริ่มชื่อแรกกันเลยนะครับ ชื่อแรกคุณวรุฒนะครับวแหวนนะครับ รอเรือนะครับ แล้วก็ทอผู้เฒ่า นะครับ คุณวรุฒนะครับ ต่อไปนะครับ คุณแม็กซี่นะครับสระแอนะครับเหมือนตัวเอ็นนะครับมอม้านะครับกอไก่สอโซนะครับสระอีนะครับ คุณ แม็กซี่นะครับ ต่อไปนะครับ คุณพิชยานนะครับพอพานนะครับชอช้างชอช้างอีกตัวหนึ่งนะครับยอหญิงนะครับสระอานะครับก็จบด้วยนอนี่นะครับ คุณพิชยาน ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณกฤษดานะครับกอไก่ นะครับ ตัวลึกนะครับ แล้วก็สบฤษีนะครับดอชดานะครับ จบด้วยสระอานะครับ คุณกฤษดา ต่อไปคุณสูลีเดชนะครับสอเสือ นะครับลอลิงนะครับสระเอดอเด็กนะครับ แล้วก็จบด้วยดอเด็กนะครับ อย่าลืมใส่จุดนะครับ สูลีเดชนะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณปิยวัฒน์นะครับปอปานะครับ ยอยักษ์สระอานะครับวอแหวนนะครับ แล้วก็ทอผู้เฒ่านอหนูกลันนะครับ คุณปิยวัฒน์ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณชมปวีนะครับชอช้างนะครับ มอม้าปอปานะครับอปอแหวน นะครับ แล้วก็นอนเนนกลันนะครับ คุณชมปวีครับผมก็กี่ชื่อ2 4 6 7ชื่อครับผม